คนส่วนใหญ่ที่มาเรียนเรกิ ไม่รู้ว่าการกินสำคัญมากขนาดไหน สำหรับสุขภาพ หรืออาหารที่เรากินสำคัญมากขนาดไหนเพื่อพลังชีวิตของเรา คนที่มาแนวนี้มาเรียนรู้เรกิพลังชีวิตหรือเรกิพลังธรรมชาติ เขาจะมาเรียนเพราะว่าเขาจะ สนใจพัฒนาสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิต แล้ว คุณสมบัติของพลังของเขา แต่เขาไม่ค่อยคิดว่าโภชนาเป็นสิ่งที่สำคัญด้วย นะครับ แล้วคนที่ฝึกเรกิและคนทั่วๆไปกินอะไรดี ดีที่สุดสำหรับสุขภาพนะครับ พูดง่ายๆผัก ผลไม้ ข้าวนะครับ ผัก สำคัญมากนะครับ ผักน่าจะกินผักสด นะครับ แม้ว่าสีอะไรมันก็ดีเพราะว่าผักมีวิตามินหลายๆอย่างแล้วก็มีแร่ธาตุดีนะครับอันนี้สำคัญมาก ถ้าผักเป็นอินทรีย์ยิ่งดี ผลไม้เหมือนกันถ้าเรากินผลไม้บ่อยๆที่เป็นอินทรีย์ที่เป็นสด ทำไม ก็ผลไม้มีทุกอย่างที่ดีสำหรับสุขภาพ วิตามินที่ดีนะครับแร่ธาตุที่ดีนะครับ มันดีทุกสิ่งกับผลไม้ก็ดีมีกากใย ดี ผลไม้มีพลังชีวิตดี คนที่มาฝึกเรกิ สนใจพลัง แต่คนส่วนใหญ่ลืมว่า พลังดีมาจากผลไม้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การกินข้าวสำคัญ ข้าวที่เรากินต้องเป็นข้าวกล้องโดยเฉพาะนะครับ ข้าวกล้องจะมีกากใย มากกว่าข้าวขาวเยอะมากนะครับ แล้วข้าวกล้องจะมีแร่ธาตุมากกว่าข้าวขาว เยอะมากนะครับ ในเวลาเดียวกันขอแนะนำเราน่าจะกินเมล็ดหลากหลายแม้ว่าเป็นเมล็ด งาหรือเมล็ดเชีย หรือเมล็ดแฟลก เมล็ดทุกอย่างก็ดีสำหรับสุขภาพของเรามันมีน้ำมันดีนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุและ กากใยที่ดีนะครับ คุณมาฝึกเรกิเพื่ออะไร เพื่อจะพัฒนาพลังชีวิต ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาด้วยโภชนาของเราด้วยนะครับ คุณกินแบบที่ผมแนะนำ ผักผลไม้ข้าวกับเมล็ด ที่เราจะกินสด ที่เป็นอินทรีย์ แล้วสิ่งที่ไม่สะอาด หรือเสียชีวิตแล้ว หรือไม่มีพลังชีวิต เลิกกินเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็กินน้อยลง น้อยลง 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 สิ่งที่มีเลือดก็กินน้อยลง น้อยลง น้อยลง มันไม่เหมาะสมกับสุขภาพของเรา มันไม่ใช่พลังดี เป็นพลังลบ ลองดูนะครับ ภายในไม่กี่อาทิตย์คุณจะรู้สึกสดชื่น เบาขึ้น และเวลาที่ฝึกเรกิ จะรู้สึกว่าพลังของเรา มันมันเบาขึ้น มันแรงขึ้น ยิ่งสำคัญ อารมณ์ของเราจะดีขึ้น และระบบภายในจะสะอาดขึ้น แม้ว่าเราพูดถึงระบบย่อย หรือระบบขับถ่าย หรือสำหรับผู้หญิงระบบผู้หญิงภายใน มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันสะอาดขึ้น มันมีพลังสดชื่น เพราะว่าพลังชีวิตที่มาจากผักผลไม้สำคัญที่สุดสำหรับสุขภาพของเรานะครับ ลองดูแล้วคุณจะรู้เองด้วยประสบการณ์เอง กินข้าวแบบนี้ดีที่สุดสำหรับสุขภาพจิตใจกายร่วมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ